โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Crash Bandicoot 4 It's About Time กันต่อนะฮะ คราวที่แล้วนะฮะ เราได้ปลดล็อกอันนี้นะฮะ Flashback Tape อันนี้มานะฮะ เข้าไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะ มันน่าจะเป็นด่านนะฮะ ต้องลองเข้าไปดูว่าเป็นยังไงกันเนาะ โอเค ไปกันเลยเนาะ Subject หมายเลข 218 นะฮะ เห็นเขาว่าเป็นการย้อนเรื่องราวไปในปี 90 นะฮะ ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนภาคแรกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค รอโหลดสักครู่นะฮะ โอเค มาแล้ว ซับนี่ขออนุญาตไม่อ่านนะตอนที่เล่นอันนี้เพราะว่ามันต้องใช้อาจต้องใช้สมาธินิดนึงนะ ฮึบกระโดด ตรงนี้นี่มันก็อารมณ์คล้ายๆกับโบนัสของภาคหนึ่งนะฮะที่ต้องเด้งกล่องเยอะๆเนี่ย ต้องใช้สมาธินิดนึงนะบอกไว้ก่อนอาจจะต้องเงียบๆนิดหน่อย ฮึบโอเค หลักๆก็อยู่ที่การใช้ double jump มากระโดดค้างนะฮะเวลาเด้งกล่องนะฮะอย่าลืม อันนี้น่าจะค่อยๆเคาะตรงกลางนี้ได้ก่อน ฮึบโอเคฮึบ เอ๊ะจริงๆควรพังอันนี้ก่อนโอเค 1 2 3 4 5โอเค 1 1 2โอเคอันนี้ไม่มีปัญหาค่อยๆค่อยๆตุบไปนะฮะใจร่มๆถ้าเกิดไม่ชัวร์ก็ใช้กระโดด double jump ซ้ำเอาก็ได้นะฮะตรงไหนที่คิดว่าไม่ปลอดภัยโอเคผ่าน checkpoint มาได้นะฮะ สติล้วนๆนะฮะการเล่นตรงนี้ โอเคอันนี้เด้ง5ที1 2 3 4 5โอเค 1อันนี้เก็บข้างบนก่อนนะ3 4 5 6 7 8 9โอเคแล้วก็ไล่ข้างล่างต่อ อุ้ยเกือบร่วงถ้าจังหวะไหนคิดว่าร่วงแน่ๆก็ double jump จะยื้ออยู่กลางอากาศได้สักแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม ถ้าเป็นแบบภาคแรกที่ยังแบบกระโดด2ชั้นไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวยากไอ้แบบเนี้ยนะฮะผมว่า อันนี้เดี๋ยวไล่ข้างบนลงมาก่อนนะฮะแล้วค่อยไปไล่ทางขวา ทางซ้ายสิ โอเคครบนะฮะ take เดียวบอกว่าตายป่ะบอกจำไม่ได้ โอเคผ่านด่านมาได้นะฮะ Flashback complete นะฮะ โอเคไปกันต่อเลย ไอ้ด่านที่เป็น flashback เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นด่านที่บังคับให้เล่นเป็น Crash เท่านั้นนะฮะรู้สึกว่าจะเล่นเป็นโคโค่ไม่ได้รู้สึกว่านะเท่าที่เห็นคือแบบแต่ละตอนมันจะล็อกเนื้อเรื่องไว้แล้วนะฮะว่าต้องเล่นตัวไหนประมาณนั้นฮะในเนื้อเรื่องของ flashback นะฮะ โอเคเราก็มาลุยด่านยุคปกติกันต่อแล้วกันนะฮะ คราวก่อนเราผ่านไอ้ Crash Compactor ไปแล้วเนาะรอบนี้เราจะต้องมาที่ด่าน Hit the Road นะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโคโค่บ้างแล้วกันนะฮะโอเคไปลุยกันเลย ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ Hit the Road นะฮะ รอโหลดสักครู่ โอเคเหมือนจะมาแล้วนะคิดว่า โอเคมาแล้วนะฮะ การแสดงแห่งศตวรรษคืนนี้ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งนะน่าจะ ต้องใช้ผมว่าอย่าผมจะอ่านซับดีกว่าวะระหว่างลุยเนอะเดี๋ยวพลาดอย่าเลย เดี๋ยวเสียสมาธิแล้วตายแบบหัวร้อน อันนี้เฮ้ยเดี๋ยวระวังไอ้ตัวหัวร้อนนะฮะ โอเคต้องไปโอ้อันนี้ปืนไฟอีกแล้วใช่ไหม โอเค ฮึบ ค่อยๆไปนะฮะ ถ้าเดินไม่ดูนี่โดนไอ้นั่นตบได้นะเนี่ยไอ้ตัวถือไอ้ตัวถือใบมีดข้างล่างเมื่อกี้ อันนี้มีปืนไฟดักโอเคค่อยๆไปนะฮะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นทางลื่นๆนะฮะแล้วก็ต้องระวังลูกตุ้มไปด้วยนะฮะ อุ๊บ โอเคเดี๋ยวจัดการไอเด็กใบมีดก่อน มีกล่องไฟด้วยนะฮะต้องระวัง168กล่องไม่รู้จะเก็บได้ครบหรือเปล่าเนี่ยแต่จะพยายามแล้วกันนะฮะ โอ้มีเจอ flashback tape อีกแล้วนะฮะน่าจะเดี๋ยวต้องไปเล่นด่าน flashback กันต่อนะฮะถ้าผ่านตรงนี้ไปได้โอเคเจอโบนัสนะฮะไปดูโบนัสกัน หวังว่าจะไม่ยากนะ19กล่องโอเคมาลองดูกัน สวิตช์โอ้ระเบิดเขียวอ่ะอย่างนี้ต้องสไลด์โดดไปมั้งนะ อันนี้ต้องสไลด์ โอ้ยเกือบโดนเดี๋ยวก่อน เอาไงสับสวิตช์นี้ก่อนวะ โอเคแล้วก็กลับไปเก็บใช่ไหม โอเคกลับมาเก็บกล่องเหล็กตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้เราก็สไลด์โดดออก อันนี้ก็ landing ก่อนก็ได้เอาชัวร์นะฮะ เสียวระเบิดแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคไม่โดน3 2 1โอเคไป โอเคเคลียร์นะฮะโบนัส ไปกันต่อ ตอนนี้ชีวิตเรามีอยู่30ชีวิตนะฮะตอนที่แล้วก็เสียไปเยอะอยู่นะฮะช่วงท้ายโอ้อันนี้ต้องระวังกล่องไฟนะฮะ อันนี้ต้องรอจังหวะนิดนึงเนาะรอเขาปาดใบมีดไปก่อน โอเคมีหน้ากากนะฮะ ต้องเก็บอย่างระมัดระวัง แล้วก็ต้องรีบไปด้วย โอเค มันมีปืนไฟดักเยอะเหมือนกันนะในด่านนี้เอาจริงอะ นี่สไลด์อัดไปเลยนี่แน่โอเคเจอ checkpoint นะฮะ นี้ต้องรอเชือกกลับมาก่อน มีหน้ากากอีกชิ้นหนึ่งนะ โอเคสวยงาม เอ้ยทำไมเอ้ยเอาได้เหรอนึกว่าไม่ได้นึกว่าโดดไม่ถึงเมื่อกี้โอเคแต่ checkpoint ไปนะฮะอันนี้ต้องระวังระเบิด เก็บผลไม้ เราต้องระวังไฟด้วย โอเคมีหน้ากากสลับมิติมานะฮะ ต้องกดให้ถูกจังหวะด้วย เด้งดึงฮึบอันนี้ต้องสลับนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้างบนนั้นมันจะขึ้นไปได้ยังไงนะคิดว่าทำลายกล่องนี้ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะเราอาจจะเก็บกล่องได้ไม่ครบนะฮะแต่ไม่เป็นไรเอาผ่านด่านไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะตอนนี้พื้นอยู่ข้างล่างใช่ไหมโอเคเดี๋ยวต้องรอลิฟต์ไอ้เหลืองๆอันนั้นกลับขึ้นมาแป๊บนึงนะฮะเราถึงจะขึ้นไปข้างบนต่อได้ใจร่มๆไว้ก่อนนะฮะอย่ารีบ โอเคอันนี้ต้อง อย่างนี้โอเคตรงนี้สไลด์โดดไม่ถึงนะฮะไม่แน่ใจว่าต้องขึ้นยังไงเหมือนกัน หรือมันต้องไปสไลด์มาจากด้านขวาวะ อย่างนี้เหรอโอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมไต่ checkpoint กันดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ อ๋ออย่างนี้เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะ แล้วออกไปจะโดนระเบิดปะ ไม่แน่ใจว่าต้องไปยังไงนะ หมายถึงว่ามันจะออกยังไงให้ไม่โดนอันนั้นนะอันนี้ผมเอาไว้เดี๋ยวผมมาหาทางผ่านเองแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะตายเยอะเกินไปโดยเปล่าประโยชน์นะฮะโอเคไปกันต่อเมื่อกี้ก็เสียหน้ากากไปแล้วเนี่ย กับเรื่องไร้สาระ ฮึบโอเคต้องสวาปนะฮะ อย่างนี้โอ้ว้าวว้าวตกใจหมด สไลด์ มีปืนไฟดักนะฮะ ต้องตาต้องมองสิ่งรอบข้างดีๆนะฮะด่านนี้แม่งกับดักโคตรเยอะเลย ปืนไฟอีกแล้วเดี๋ยว เหมือนลู่วิ่งฟิตเนสเลยนะเนี่ยปืนไฟปืนไฟเดี๋ยว โอเค landing โอ้กล่องไฟนะฮะ นั่นนี่โอ้เย่ แกพร้อมแล้วหรือยังเตรียมตัว โดนบทขยี้ได้ประมาณนี้มั้ง โอ้รู้สึกเหมือนเราเป็นแฮมสเตอร์เลยนะเนี่ย <laughs> มาต้องวิ่งอยู่แบบเนี้ย นึกว่าไอ้นี่นะเนี่ย ไม่คิดว่าจะเจอฉากที่ต้องวิ่งหนีแบบนี้เดี๋ยวก่อนเอาเป็นว่าพยายามวิ่งตามเส้นทางผลไม้ไปนะฮะอันนี้ อุ้ยกล่องอาจจะมีพลาดกันบ้างนะกะจังหวะไม่ค่อยถูก ว้าวต้องระวังลวดหนามด้วยนะฮะโดนแล้วมันจะหน่วงนะฮะ แล้วก็ระวังตกน้ำหนืดด้วย กระโดดไม่ทันเลยเนี่ย จะโดนบทขยี้เอาจริงๆวิ่งวิ่งวิ่ง ปุ๊บ ปุ๊บโอเคโอเครอดมาได้เทคหนึ่งนะฮะ checkpoint ก่อน กระโดดโอ้มีกระโดดด้วยอุ้ยเลยพลาดกล่องข้างบนนั้นไปเลย โอ้มีเด้งขึ้นมาข้างบนด้วยนะท่านผู้ชม วาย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 ระวังลวดหนาม อ้ายกระโดดสูงเกินไปเก็บยากเหมือนกันนะด่านนี้ถ้าจะเก็บกล่องให้ครบเนี่ยน่าจะต้องซ้อมหลายเทคหน่อยนะฮะ วักเมื่อกี้ไม่กระโดดจากคนไหมไม่แน่ใจอาจจะ โอเคเหมือนเราจะรอดแล้วนะฮะ พลาดไป8กล่องนะฮะโอเค ถ้าเกิดเราไม่ไปตายตรงนั้นไปทดลองเราก็น่าจะได้เจมไม่ตายด้วยนะฮะนี่เราตายไปตัวหนึ่งเนาะใช่ไหม น่าเสียดายอ๋อมันนับไอ้นี่นี่หว่ามันนับ3ตัวนี่หว่าลืมไปไอ้ที่ไม่ตายนั่นเป็นของพิเศษเนาะเจมลับก็อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนาะ โอเคเอาเป็นว่าผ่านด่านมาได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วไปกันต่อเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องย้อนไปดู flashback กันต่อนะฮะว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะฮะ โอเคด่านต่อไปน่าจะเป็นบอสนะฮะคิดว่า แต่เราต้องย้อนไปดู flashback กันก่อน มีอันที่2โผล่มานะก็ต้องเป็นตัวละครเป็น Crash เช่นเคยนะฮะไปดูกัน ว่าจะเป็นยังไงเนาะ Navigational Awareness นะฮะรอโหลดสักครู่ โอเคปี 1996 นะฮะ โอ้ ซาวนี้มันซาวไอ้นี่นี่หว่า ซาวในด่านภาคแรกนะฮะ อันนี้เก็บยังไงวะเดี๋ยวกัน โอ้ยเกือบหนึ่ง ลองระวังเด้งขึ้นไปข้างบนนะอย่าเผลอกดกระโดดค้างเชียว อันนี้เก็บข้างบนก่อนนะฮะ เฮ้ยมันจะไปถึงปะวะตายแล้วเดี๋ยวก่อนถึงปะวะอ๋อได้อยู่อย่างนี้อย่างนี้ โอเคนึกว่าจะโดดไม่ถึงแล้ว อันนี้เดี๋ยวนะ ว้าย มือลั่นขออภัยเอาใหม่ ไม่แน่ใจว่ามันต้องแบบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองอีกรอบนึงบางทีผมก็ยังเบลอๆอยู่กับวิธีผ่านด่านนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ เอาแล้วอย่านะแป๊บนึงนะ อาจจะตายวนหลายรอบหน่อยนะเมื่อกี้ผ่านได้ไงยังงงๆอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เรากระโดดเด้งแล้วเราปั่นใช่ป่ะเดี๋ยวกันนะหนึ่ง ต้องลอยกลางอากาศแบบสุดยอดมาก ซาวด่านภาคเก่าเนี่ยภาคแรกมั้งอันเนี้ยซาวเนี้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยล่วง ไม่ใช่อ่ะทำไงวะเดี๋ยวก่อน ขออนุญาตนะฮะท่านผู้ชมอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ไม่ใช่แบบนี้แล้วแบบไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยไปได้ปะอย่างเงี้ย ไม่ถึง ผิดบล็อกนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ต้อง double jump นะโอเค อุ้ยแบบนี้ไม่ได้สิ ค่อยๆนะฮะ เราต้อง โอเคได้แล้ว อย่างนี้โอเคได้แล้วเมื่อกี้เงียบๆไปเพราะว่าใช้สมาธินะฮะไม่มั่นใจว่าจะผ่านยังไง อันนี้อย่าเผลอกดกระโดดค้างเชียวนะฮะถ้าเราเด้งไปโดนเขียวนี่คือชีวิต บรรลัยนะฮะ โอเคเจอ checkpoint สักทีนะฮะหลังจากตายวน loop ตรงนั้นอยู่ตั้งหลายรอบโอเคอันนี้ต้อง ฟันปลา ใช้ double jump เอาก็ได้นะเอาชัวร์นี้คิดว่าอันนี้ต้องเก็บข้างบนก่อนนะฮะ ไล่ปาดข้างบนให้หมดก่อน อุ้ยรีบเหยียบไปหน่อยมั้งเนี่ย โอ้เหยียบทีเดียว2กล่องแตกเลยเมื่อกี้ ต้องมีสตินิดนึงฮะ
Technology shows promise, but may require more R&D before rolling out.
อันนี้เดี๋ยว
You come in.
อันนี้น่าจะต้องเก็บแบบฟันปลาก่อน1 2 3 4 5 6 7 8โอเคแล้วก็วนกลับโอ้ย เกือบไปแล้วตกใจ แม่งแบบ ต้อง มีสมาธิในการกดอนาล็อกมากเลยนะฮะนี้ค่อยๆแตะนะฮะแตะไปข้างหน้า นี่ต้องระวังเหยียบระเบิดด้วยถ้าเท้าไปโดนขอบระเบิดนิดเดียวคือแบบบึ้มได้เลยนะ อันนี้ ต้องไปยังไงวะเนี่ย อุ้ย ไปยังไงวะมันต้องโดนแล้วเด้งลอยออกไปหรือเปล่าวะเดี๋ยวกันไม่แน่ใจ1 2 3 4อาจจะต้องวนหลายลูปหน่อยนะท่านผู้ชม มันคล้ายๆด่านโบนัสนรกนะฮะอันนี้อาจจะยากนิดนึง ฮึบฮึบโอเค โอเคเดี๋ยวนะ1 2เอ้ยฟันปลาเดี๋ยวลืมเดี๋ยวต้องเหลือไว้ขากลับด้วย โอเคฮึบ ค่อยๆ1 2 3 4โอเคอันนี้ อย่างนี้ปะฮึบ แต่ระเบิดโอเค แล้วกลับไปเก็บ หวาดเสียวมากอย่าตายตอนนี้เชียวนะ โอ้มีกล่องซ่อนอยู่บนด้วยเนี่ย ครบไหม135โอเคครบแล้วนะฮะ โอเคผ่านนะฮะตายหลายลูปไปนิดนึงตอนต้นนะฮะ โอเค flashback complete นะฮะ135กล่อง เมื่อกี้มีอีกทางถ้าไม่คิดจะเก็บกล่องครบก็คือสไลด์โดดขึ้นไปจากแท่นบนได้น่าจะผ่านเหมือนกันนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันแบบจังหวะมันต้องเป๊ะมากอะเมื่อกี้ ไม่อยากจะคิดภาพอันท้ายๆเลยอะนี่เพิ่ง2อันแรกเองนะใช่ปะ ว่าอันท้ายๆแม่งจะยากขนาดไหนนะ โอเคไปกันต่อนะต่อไปน่าจะเป็นบอสแล้วนะฮะ Engine นะฮะน่าจะ มาลุยกันเลย Stage Dive นะฮะ รอโหลดสักครู่ ไม่ด่านบอสโหลดเร็ววะ ด่านธรรมดาโหลดอย่างนานเลยเมื่อกี้ โอเคไอพวกปีศาจกระหายเลือดเอ๋ยชูมือขึ้นแล้วหมุนๆนะจ๊ะ แล้วมาร็อกกันเลย ประมาณนี้มั้งความหมาย โอ้หุ่นยนต์เหรอ1 2 1 2 3 4 เตรียมโดนตืบได้เลยนะแบนดิคูตโอ้มีไอตัวหัวร้อนโผล่มานะฮะ คือเราต้องซัดให้มันกระเด็นไปพังลำโพงใช่ไหมอันนี้น่าจะ หยุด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 เลย โอ้นั่นคือจุดอ่อนที่ต้องไปตีใช่ไหมทีนี้เราต้องพุ่งขึ้นหน้าไปมั้งน่าจะ จับเวลาได้นะ14วิโอเคไม่ยากมากนี้เวลาเหลือๆอย่ามาเข้าใกล้หุ่นยนต์ข้านะ อะไรแกไม่ชอบ death metal อย่างนั้นเหรอ ฮึบโอ้อันนี้เหมือนเกมกดตามจังหวะเลยวะความรู้สึกเดี๋ยวนะ เขียวคือต้อง กระโดดหลบนะฮะแดงมันต้องสไลด์หลบนะฮะน่าจะ แล้วก็จะมีไอเด็กหัวร้อนออกมาด้วยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าตายทีเริ่มใหม่หมดหรือเปล่านะ แต่อย่าตายดีกว่าถ้าไม่จำเป็น ต้องใช้สมาธินิดนึงนะฮะอันนี้ เขียวเขียวโดดออกมาแล้วไอหัวร้อนนี่แน่ โอ้ไม่ลำโพงของข้า ไม่เคยสู้กับ engine แบบเป็นคนเลยใช่ป่ะต้องแบบขับหุ่นอะไรสักอย่างโอ้หน้ากากสลับเปลี่ยนมิติมานะฮะ อันนี้ต้อง swap ใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยวเอาถูกแล้วนี่หว่า โอเคได้ละ ห้ามแบนดิคูตเข้ามานะ การแสดงต้องดำเนินต่อไป รอบนี้มาแบบ3ลำโพงนะฮะ ผมแนะนำว่าอยู่แต่ตรงกลางก็น่าจะโอเคแล้วมั้งหรือเปล่า โอ้ยหัวร้อนมานี่หนึ่งที สไลด์เอาดีกว่านะชัวร์กระโดดเหยียบเอาเดี๋ยวโดนไฟนะฮะ ปั่นเอาก็เดี๋ยวกาจังหวะไม่ถูกนะฮะผมว่าสไลด์เอา work สุดในความคิดผมนะ กระโดดให้ถูกโอ้ว้าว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  ไอหัวร้อนมาละนี่แน่ โอเคครั้งที่3มันมีเกจเลือดอยู่นะฮะโอเคไปครั้งที่3นี่ต้องโดดธรรมดาก็ถึงแล้วมั้งเนี่ยปะ ไม่ต้องสวาปเลยก็ได้นี่นี่แน่ ได้อย่าให้จัดหนักใช่ไหมโอ้ รอบนี้แพลตฟอร์มแบบเลื่อนไปเลื่อนมาด้วยนะฮะ และไอตัวหัวเราะโอ้ยนั่นตายจนได้อุตส่าห์จะไม่ตายแล้วนะ อันนี้แพลตฟอร์มเลื่อนได้ด้วยนะฮะ นี่แน่ ต้องคอยหลบตัวโน้ตไปด้วยแล้วก็อย่าตายนะฮะแล้วก็ต้องซัดไอตัวหัวร้อนไปด้วยนะฮะ อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่และที่สำคัญคือห้ามเหยียบในตัวหัวร้อน เดี๋ยวมันอยู่ตรงนู้นเหรอเดี๋ยว มันอยู่ทางไหนวะตอนนี้ นี่ปะ ไม่ใช่ อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยเกือบหลบโน้ตไม่ทัน โอเค ไปโอ้ต้องไปทั้งอย่างนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ อย่าตายนะถึงปะวะ เลิกขัดขวางฉันสักทีเรียบร้อยไม่ทันแล้ว ไม่ แอก ใน engine นี่แบบว่าไงนะ ต้องขับหุ่นยนต์หรืออะไรสักอย่างเสมอนะเวลาเป็นบอสเนี่ยใช่ไหม โอ้ยโอ้ย แอก หัวเราะเยาะ ไม่สิ่งประดิษฐ์ของข้า อุ๊ย ตุ่ม อันนั้นคือหน้ากากหรือเปล่า โอ้อากาโน่เพื่อนข้าพี่น้องข้าพูดผิดมันเป็นพี่น้องกันใช่ไหม โอเค Dimensional Map นะฮะเคลียร์เรียบร้อย น่าจะผ่านไอ้นี่แล้วนะด่านของไอ้นี่แล้วโลกตรงนี้แล้ว โอเคหน้ากากก็ทะลุไปอยู่อีกฟากหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ เหมือนเดี๋ยวนะ ข้ามมาก่อน โอเคเหมือนจะมี3ด่านนะฮะโลกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคเมื่อกี้ก็ถ้านับรวมก็ประมาณ4ด่านแล้วเนาะถ้าเล่นต่อไปเดี๋ยวอาจจะไปหัวร้อนได้เริ่มสติหลุดนะงั้นพอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมว่าผมจะพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะยังไงก็ตามขอบคุณที่รับชมนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อ